ถ้าเป็น เบื้องต้นลองจับดูนะคะจะหนักมากเลย นี้ก็หน่วงด้วย เห็นไหมแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะพอหน่อยตะไบให้คุณลูกค้าดูเนาะ
ค่ะ
เนี่ยชิ้นเดียวพอหรือสองชิ้นก็ได้ทำให้ดู สีที่เกิดขึ้นเป็นสีอะไรคะ
แดง
อันนี้เป็นทองแดง
อ๋อ
ไม่ใช่เงินเนี่ยเวลาที่เรา
อืม
เช็คก่อนที่มาหาหน่อยก็ลองขูดดูก่อนก็ได้เนาะถ้าเป็นสีลักษณะเนี้ยวัตถุตรงนี้เป็นทองแดงเดี๋ยวหน่อยขูดตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึงเอาไหม ขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ จะไม่ใช่เงินจะเป็นทองแดงเห็นไหมคะเพราะเป็นสีออกสีแดงเลยทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเป็นทองแดงทั้งหมดเลยไม่ใช่เครื่องเงิน
อ๋อ อ๋อ
พอดีลูกค้าอยากถ่ายวิดีโอเนอะหน่อยก็เลย ได้เป็นความรู้ให้กับคนที่กำลังจะมาด้วยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็หนักแต่ถ้าเป็นเงินนะค่ะก็จะมีน้ำหนักแต่ก็จะไม่ได้หนักขนาดนี้
ค่ะ ใช่ อืม
ใช่